ข่าวสั้นทันโลก ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ข่าวดีก่อนเกม มาเน่ ธิอาโก้ หายโควิด-19 พร้อมคืนสนามให้ลิเวอร์พูล หงส์แดง ลิเวอร์พูลแชมป์เก่าในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้รับข่าวดีก่อนเกมที่จะเจอกับเอฟเวอร์ตันอริร่วมเมืองในวันเสาร์ที่จะถึงนี้หลังซาดิโอ มาเน่และธิอาโก้ อัลกันตารา กลับมาลงฝึกซ้อมกับทีมได้เป็นที่เรียบร้อย จากการรายงานของเดอะมิเรอร์สื่อดังเมืองผู้ดี โดยแข้งทั้งสองรายกลับมารายงานตัวที่สนามซ้อมเมลวูดเป็นครั้งแรกเมื่อวันจันทร์ที่ 12 ตุลาคมที่ผ่านมานับตั้งแต่ที่มีคำสั่งกักตัวตามมาตรการของรัฐบาลอังกฤษหลังจากทั้งคู่ถูกตรวจพบว่าติดเชื้อโควิด-19 เมื่อมีผลตรวจเชื้อเป็นบวกอย่างไรก็ตามล่าสุดทั้งคู่ได้ตรวจเชื้อซ้ำอีกรอบ ปรากฏว่าผลตรวจออกมาเป็นลบนั่นเท่ากับว่าทั้งคู่ได้หายดีเป็นที่เรียบร้อย เหลือเพียงแค่กลับมาเรียกความฟิตอีกครั้งเท่านั้น และเชื่อว่าเยอร์เก้น คล็อปจะตัดสินใจเลือกใช้แข้งทั้งสองลงเล่นเป็นตัวจริงในเกมนัดต่อไป สำหรับลิเวอร์พูลมีโปรแกรมสำคัญที่จะต้องทำศึกเมอร์ซี่ไซด์ ดาร์บี้แมตช์กับเอฟเวอร์ตันที่ผงาดครองจ่าฝูงด้วยผลงานชนะรวด 4 นัดในวันเสาร์ที่ 17 ตุลาคมนี้ ข่าวสั้นทันโลก